ก็คือล้างบาตรนี่ล้างมื้อละเทื่อเนาะ
ล้างมื้อละเทื่อ
โอ้
ถ้าแม่นว่าแม่เพิ่นอันนั้นอันนี้มันเปื้อนบาตรแล้วก็ต้องเปลี่ยนแล้ว เปลี่ยนแล้วก็ล้างใหม่
เจ้า สบายดีผู้ที่ติดตามและรับชมบ่าวเสริฐทุกทุกท่าน บ่ว่าจะเป็นภายในหรือว่าต่างประเทศ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเสริฐ Channel อีกคือเก่าคือเดิม นี่ก็มาพบมาพ้อกันอยู่ทั้งพี้แหละ ในบ้านหนองผืออีกคือเก่าคือเดิมเนาะ ก็สิได้มาร่วมถ่ายงานมอบ หรือมามี FC ทางสาวบุญตาเนาะ ก็สิได้มามอบเงินให้ทางเอื้อยพิมพ์อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ คือว่าเพิ่นก็สิได้มีส่วนใดส่วนหนึ่งที่ได้มาต่อเติมสวน โดยเฉพาะคือท่อน้ำเนาะ ถ้าปลูกดอกไม้ก็ต้องได้มีท่อน้ำเดินมาเนาะเนาะ ได้หดดอกไม้ได้สะดวกขึ้นนั่นแหละเพิ่นว่าเนาะ แต่คือเมื่อก่อนก็มีอยู่ ปัจจุบันนี้มีไดใหม่ ใส่ท่อใหญ่ขึ้น ก็เลยใส่ท่อตัวเก่านี่บ่ได้ เพิ่นว่าจำเป็นต้องได้ซื้อท่อที่ส่ำกันกับท่อที่ใช้ปัจจุบันเพิ่นว่าเนาะ จำเป็นต้องมีงบประมาณเติมอีกเพิ่นว่าเนาะ ทางสาวบุญตาก็ได้มี FC เพิ่นได้มามอบทางบ่าวเสริฐ แล้วก็ได้ถือโอกาสที่มาร่วมถ่าย เพิ่นก็มามอบนำสาวบุญตาแหละเนาะพี่น้องเนาะ ที่ว่าตอนนี้บ่าวเสริฐก็จะได้พา FC เข้าไปมอบเงิน หรือไปร่วมถ่ายกับสาวบุญตา อยู่ทางพี้แหละ ทางเฮือนเอื้อยพิมพ์เพิ่นเนาะ จะไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยเนาะ
สบายดีเด้อ
โดย สบายดี
สบายดีเด้อ ทางแม่เด้อ
สบายดี
โอ้ บ่ลุกมากะยาแม่
เครื่องแผล เจ็บแขน
โดย กำลังว่าสิขึ้นรถเมือทางเฮากันเนาะ
แม่น
ทางพระอาจารย์เพิ่นก็เลยส่งเงินมาให้เอื้อยอีก
อ๋อ โดย
ไว้ให้ทางเอื้อยนี่
ใช้จ่าย
ก็ใช้จ่าย เจ้าว่าสิซื้อหยังก็ สายยางบ่
สายน้ำนั่นนะ
ไปซื้ออันสายยางใหม่เนาะ เพราะว่า โดย อันเฮาได้เปลี่ยนไดน้ำแล้วมันก็เพิ่มขึ้น
โดย
ท่อน้ำเป็น 25 P25 เนาะ
โดย P25 เพิ่มขนาดขึ้น
เพิ่มขนาดขึ้น
เพิ่มขนาดใหญ่กว่าเก่าเนาะ
โดย โดย
โอ้
วันนี้ก็ไปใช้จ่ายในครอบครัว ซื้อหยังแน่
ก็สิไปซื้อชุดล้างบาตรเนาะ คือน้ำเกลือนี่เฮาก็ซื้อเป็นแก๊สเนาะ
น้ำเกลือนี่ได้
โดย
โอ้
แก๊สหนึ่งก็ตกอยู่ 420 บาทแล้ว
แก๊สหนึ่งมีจักอันเลย
แก๊สหนึ่งมี 10 อัน 10 อัน 10 กระปุก
10 กระปุก
ขวด
โดย โดย คือขวดซำนี้นี่ล้างได้จักเทื่อ
ขวดซำนี้นี่ได้อยู่ประมาณอัน 2 อาทิตย์
โอ้ขวดละ2 อาทิตย์
ก็ถือว่าก็ประหยัดอยู่เนาะ
โดยประหยัด
2 อาทิตย์ ต่อขวดหนึ่ง
อืมโดยโดย
ก็คือล้างบาตรนี่ล้างมื้อละเทื่อเนาะ
ล้างมื้อละเทื่อ
โอ
ถ้าแม่นว่าแม่เพิ่นอันนั้นอันนี้มันเปื้อนบาดแล้วก็ต้องเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้วก็ล้างให้ม่
้ โอ เปลี่ยนล้างใหม่อีกเนาะ
โดย
ต้องเปลี่ยนต้องล้างตลอดเด้จุด
โอ
โดย
ตัวนี้เนาะ
้
แล้วแม่ยังสะคือสำลี
อันตัวนี้ก็แม่น เวลาเราล้างแล้วแล้วเราก็เอาไม้สำลีตัวนี้ชุบน้ำเกลือเนาะเราก็ไปเช็ดเข้าไปเช็ดอยู่ในบาดโพรงบาดนั่นเด้
โอ้
เพราะว่าให้มันสะอาดนั่นแหละ
ตัวที่มองมันเลิกบาทเลิกบ่
โดยโดย บาทเลิกหั่นเด้
โดยแม่นแหละ เพราะว่าสำลีนี่แม่นเขาฆ่าเชื้อมาเรียบร้อยแล้ว
โอ
แล้วก็เอาผ้าก๊อซตัวทางในตัวนี้ก็บีบอันชุบน้ำเกลืออีกแล้วก็บิดหมาดๆแล้วก็ยัดเข้าไปอีกแล้วก็ดึงออกมาตัวนี้
้ อืม โอ
เราต้องซื้อแบบนี้ตัวที่เขาฆ่าเชื้อแล้ว
้ อืมโดยโดย
ส่วนหลายเครื่องอันนี้นี่เอามาแต่ฝั่งไทยหมดเนาะเนาะ
โดยแม่น
โอ้
แต่บ้านเราก็อย่างคือตัวนี้หาหมดสะหวันนะเขตนี่ก็บ่มี
โอ
โอ้แม่นยังเอ่ย
ร้านขายยาบ่มี
้
ยังก็
อันนี้สิเป็นอันตัวติดบาดนั่นแหละตัวที่มันเป็นขนาดใหญ่เนาะนี่
โอ้
โอ
โดยโดย้
ร้านยาอยู่ในสวรรค์เรานี่บ่
อื
มีขาย
มบ่มีขายเนาะมีแต่ทางฝั่งมุกดาหารฝั่งไทย
โดย มี โดยมีแต่ว่ามันน้อย
อื
โดย
มันใหญ่แบบนี้ล่ะบ่มี
ม
อื
โดย
โดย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 
มโดยโดย
แต่ตัวนี้ก็คือกันตัวนี้ก็เป็นตัวติดบาดคือกัน
เท่าไรราคาเพิ่น
250กล่องหนึ่ง
ว้า
อื
เนาะแต่ละกล่องหั่นนะเนาะไอ้
ม
กล่องหนึ่งก็บ่
พิมพ์เนาะ
โดย
ธรรมดาเนาะ
แม่นบ่ธรรมดาเนาะ
ตัวนี้ก็75 บาท
อืมใช้ได้โดนอยู่บ่เอ่ย
ใช้ได้อันประมาณอาทิตย์หน่อยๆก็หมดละ
อื
อืม
ม 75 บาทบ่มีแต่75ได้บัดมีจักอย่างอะเฉพาะเฮาล้างบาทเดียวเลยนี่
เฉพาะอันนี้ก็80 บาทละ กล่องหนึ่งถุงมือ
ถุงมือ อืมใส่ละทิ่มเลยบ่
และ ใส่แล้วถิ้ม้โลด
โอ ถือว่า
โอ
เราต้องใส่ถุงมือใด
ล้าง้ทุกเทื่อต้องใช้ถุงมือ
โดย
อ
โอื
ม้
อันบัดนี้อันนี้ก็ถ้าเป็น4คูณ4นี่กล่อง105 บาท
อืมโดยโดย
อันนี้3คูณ3
105 บาท ตัวนี้3คูณ3 3คูณ3 นี่ตกอยู่ประมาณ70กว่าบาท
อืม โดยต้องบอกคำไพ่เพิ่นสิฮู้อยู่ได้นี่เพราะว่าแม่เฒ่า
อืม
โดย
เพิ่นเคยใช้เนาะ
โดย
โดย
อ่าป้า
นี่แหละ วนไปวนมาก็ซื้อไปนี่
อ่ารวมเบิ่งนี่จักอันละกล่องอันละกล่องนี่เทื่อหนึ่งนี่เนาะสมมุติว่าเราสะสมใส่กันเนาะ
โดยไป
มันก็หลายร้อยได้นี่หลายพันหั่นนะ
แบบไปเอาเทื่อหนึ่งเนาะไปเอาเทื่อหนึ่ง
ไปเอาเทื่อหนึ่งนี่เราต้องเอา อันตัวนี้ก็สองกล่องสามกล่องแล้ว
โอ
โดย้ อย่างตัวนี้ก็เราต้องซื้อบ่ต่ำกว่า10
โดยโดย
โอ
โดย้ แบบซื้อตุนไว้โดย
<laughs> มันจังคุ้มเนาะเอ้ยเนาะอืมได้สิเบิดแล้วบ่บัดยังเท่านี้บ่เด้อจังว่า
ยังเท่านี้แหละ
อื
โดย
มอืมอืม โดย ก็คือทางเอื้อยพิมพ์เพิ่นก็ได้โอ้ลมนำพระอาจารย์เนาะเพิ่นก็สิเข้าใจความการใช้จ่ายของเอื้อยเนาะ
แม่น
ว่าทางเพิ่นว่าขาดเรือหยังแน่แม่นบ่เพิ่นถามเจ้าบ่
โดย
สายยางอิหยังโอ้ก็หลายได้เนาะแนวเพิ่นถามเฮาก็บอกเนาะ
โดยก็มี อันแพมเพิร์สเนาะแพมเพิร์สแล้วก็ผ้าห่อเหี่ยวอิหยัง
อื มเนี่ยแพมเพิร์สอีกแล้วนี่ อืมหลายอย่างเนาะ
หลายอย่างอะเลย
โอ้
คือว่าแม่นว่าเงินซื้อกินซื้ออยู่นะมาถิ่มใส่ตัวนี้หมด
โอ้
โอ้คือแพมเพิร์สนี่ต้องใช้ประจำเลยว่าใช้แต่ช่วงกลางคืนนี่ไปจัง
โดยโดย
ใส่ตลอด24ชั่วโมง
ซั่น โอ
ตลอดได้บ่เสิ้ร์ช
เลย
ใช้ตลอด24 ชั่วโมงเนาะ
โดย เพราะว่าขออนุญาตเนาะสมมุติว่าอันนั้นอันนี้ออกมาเพิ่นก็บ่รู้เมื่อแล้วหั้น
แม่น
โอ
นะบัดนี้เพิ่น
้
บ่รู้สึกเลยเนาะ
ก็ต้องรอง
โดยๆๆๆต้องห้องไว้
โดยเพิ่นก็ต้องรองไว้ตลอดหั้นเด้
อื
ตลอดเนาะ
โดย
มโดยโดย
โดยๆ
บัดนี้คือผ้าปูบ่อนนี่ก็บ่อันธรรมดาอีกเด้นี่มันกันเหี่ยวได้นี่เป็นอันนี้
โอ้เป็นจั่งใดน่ะ
เวลาเฮาเหี่ยวลงไปหรือว่าถูกน้ำนี่มันบ่ลงฮอดอันมันบ่ลงฮอดบ่อนนอน
ตัวปูนี่บ่
อืม
โดย
โอ้เท่าใดราคาบัด
มันแบบบ่ซึมเนาะน้ำบ่ซึมเนาะ
ถ้าว่าเราซื้อในอันอินเทอร์เน็ตใน Lazada อิหยังหั้นเนาะก็ตกอยู่อันละ100กว่าบาท
โดย
โอ
200 โดย้
อ๋อ
บัดนี้เราก็ซื้อ3ผืนนี่เพื่อเปลี่ยนนะ
เพื่อเปลี่ยน
อื
โดยก็ตก
เพื่อขาดนำ
ม
โดย
<laughs> โอ้ใช้จ่ายหลายเนาะฟังในพิมพ์เราเนาะ
ถือว่าหลายอย่างพอสมควร
โดย
หลายอย่างพอ
เนาะ
บัดนี้
สมควร
โดยๆ
อันบ่อนนอนแผลกดทับนี่ก็7,200นี่นะ
มา
อื
บ่แม่น
อัน
ม
แม่นแหละ
ที่นอนนี่ได
แม่น เป็นที่นอน Family Foam
โดยโดยโดย
เนี่ย นั่นแหละค่ะมันเป็นอันนี้แหละมัน
อืม
อืม
ไปกับตัวนี้แหละเงินน่ะ
โดย
โดย
อื
เพราะว่าอันเวลาเรานั่งนี่
ม
มันบ่ยุบเลยมันบ่คือเสื่องิ้วหรือเสื่อธรรมดาเห็น
อื
โอ
บ่
ม
มันจะคืนรูปเห็นบ่
้ ตึงขึ้นมาแล้วเนาะ
แม่น
อืม
อืม
นอนก็เป็นจั่งใดซะแม่สบายตัวบ่
เออสบายขึ้น
โอ
มันบ่ฮ้อน้
ใครกว่าที่นอนธรรมดาเนาะ
แม่
อืม
ที่นอนธรรมดาบัดมันเปปึ๊บมันก็จะ
มันเป็นฟอกลงไปตัวน่ะ
แม่นมันเป็นห้อยลง
อื ม
เป็น
ไป
โดย
ห้อยลงไปแล้วมัน
โลดเนาะ
ที่
ฮ้อน
ที่นอนน่ะนี่ค่ะมันเหมาะกับคนที่เป็นแผลกดทับเนาะเพราะว่า
อืม โดยโดย
โดยๆ
เวลาคนเป็นแผลกดทับน่ะมันเวลามันเต็งลงไปน่ะมันสิ บ่ไปเต็งอันกับบาดของเราหั้นนะแล้วมันสิเฮ็ดให้บาดเราบ่เจ็บ
อื ม
อืม
โดยโดย
โดย
แต่คือบาดเป็นบาดนี่ก็รู้สึกเจ็บคือกันเนาะแม่เนาะ
นอนนี่น่ะบ่เจ็บแฮงปานใดลูกมันนุ่มนะ
โอ้แต่ก็รู้สึกคือกัน
บ่
ก็รู้สึก
รู้สึก
โอ้โดยๆเจ็บ
เจ็บอยู่แต่ว่า มันบ่เจ็บปานใด
มันก็ไข้หั้นนะเนาะ
ๆบ่เจ็บปานใดเนาะ
มันนุ่ม
โดยๆๆอื
ดีขึ้นหลายเนาะ
แล้ว
ม
คันไปตัดกับอันเชิงหมู่เฮานี่บ่ได้เจ็บ
สมราคาจะได้น้อยพิมพ์ 7,500 บ่
โอ้
โดย
โดยๆ
อืม
7,500บาท
กันที่นอนบ้านเฮาก็ล้ำแสนล้ำใดแน่เนาะ
แม่น
กับประมาณ500บ่เขาค่ะ
โดย
อืม
5-600 พัน
500-600 นี่แน่เนาะนี่ก็7,000 กว่า
1,000 กันยังแพงกับ1,000เนาะที่นอนเฮาแบบว่าคนเฮาธรรมดานะ
แม่นๆอืม บ่เว้าหลายเนาะทางเฮาก็ค่ำแล้วบัดนี้
โดย
โดยๆๆ
<laughs> ก็สิได้มอบเงินให้ทางเอื้อยพิมพ์เพิ่น
เป็นครั้งที่
สอง
สองเนาะ
แม่น เท่าไรว่าบ่ไฟนับแล้วบ่
เออกะหลายอยู่เนาะ
<laughs> หลายพอสมควรเนาะ
โดย
หลายใบอยู่บ่จักไว้
หลายใบอยู่
หลายใบแล้ว
โดยก็เป็นจำนวนเงินก็เนี่ยพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดยโดยโดย
โดย
10,000 บาทไอ้พี่เมย
อ่ะให้ทาง
ทางแม่ ทางแม่บ่ฮู้ซ้ำว่าจัก
บ่โห
<laughs> ไอ้พิมพ์ก็บ่ฮู้คือกันเพราะว่า เราโอ้ มีแต่คุยกันเรื่องที่ว่าค่าใช้จ่ายใช่เนาะยังบ่ได้ฮู้ว่าสิโอนนะเนาะ
โดย
โดยโดยโดย
บ่คิดบ่ฝันบ่ว่าสิเพิ่นสิส่งมาไวขนาดนี้เนาะ
โดยโดย
บ่คิดบ่ฝันเลยเพราะว่า ทำอิฐก็เว้ากับแม่ว่าดีใจแล้วเพราะว่าได้บุกเบิกอันดินนี่แล้วก็ได้
อื ม
มีช่องทางทำมาหากินแล้วแล้วก็
โอ
อืม
แต่ว่าเรื่องอัน
้
ชุดล้างบาตรล้างแผลนี่พระอาจารย์เพิ่นก็ถามว่ามีตัวใดจำเป็นแห้น่ก็เลยบอกเพิ่น
โอ ตัวใดจำเป็นแน่เนาะ
อื
แล้วบ่คิดว่าเพิ่นสิช่วยแต่ว่าเพิ่น
ม โดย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 
คิดว่าเพิ่นถามซื่อๆ
แม่ ได้เนาะโดย
โดยโดยโดย
ดีใจนำใส่เอื้อยมอบเงินให้เอื้อยเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ย
โดยก็ดีใจนำเอื้อยเพิ่นเป็นครั้งที่สอง
โดยนับเบิ่งนะฮะ
เนาะ
<laughs> ครั้งที่สองมือเดียวเลยเนาะ
ทาง เฮาก็ โดย
ครบบ่
โดย
ดีใจนำ จะได้ไปซื้อของ
ดีใจนำเด้ อ
ให้แม่แน่ กะเครื่องเฮ็ดอุปกรณ์อิหยังล่ะปลูกพืชเนาะ
โดย
เฮ็ดสวนเพิ่นนั่นแหละ
โดย
เนาะ มาบัดหน้าบัดในเพิ่นแหละสิได้เห็นสวนเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ
แม่น
เห็นดอกไม้สีเขียวแล้ววันนี้เนาะ
<laughs> เห็นดอกไม้สีเขียวแล้วบัดนี้
เขียวสีเขียวแล้ว
โดย
จาก
ก็จะเป็น
โดยโดย
เขียวแล้วก็เป็นสีเหลืองเนาะ
สีเหลืองแล้วบัดนี้นะ
แม่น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 
โดย
ผักบุ้งหยังกระปลูกเนาะเอ้ยเนาะก็ไปหาเบิ่งเพราะว่าสายยางนี่ก็
โดย
ต้องใส่ลายอยู่แม่นบ่
โดย
อาจจะเป็นโคนหมดแล้วเนาะเป็นโก้หมดแล้วเนาะ
40 เมตรก็อาจสิสองม้วนเนาะเพราะว่าม้วนหนึ่งก็มี30 เมตร
โอ
ม้วนป้ลายนี่แหละ
อืม
30 เมตรก็โอ้แพงอยู่ได้เดี๋ยวนี้เนาะ
โดยแม่นแหละ
เอาตัวมันที่ว่าเหยียบแล้วบ่แตกเด้อเด้อหาเบิ่งเด้อ
อืม
โดย
เนาะมันจะมีมันจะทนเนาะว่าของไผ
โดย
โดย
เนาะ
โดย
โดยแม่น
นั่นแหละเนาะ มันแบบเขาจะคุณภาพตากแดดอ่อนถึกลมหมดแข็ง
อ๋อโดย
นะมันเลยแบบว่า ทนทาน
โดย
มันจะกุ้มหลายปีเนาะ
แม่นจะกุ้มหลายปีของน้องซื้อหา
คันเราเอา คันเราเอาของราคาถูกบัดมันบ่
5-6 ปีนะ
อ๋อ
คุณภาพบ่ดี
ก็ยังบ่ได้แบบรถก็เหยียบไปเลย
โอ้คักอยู่เนาะ
แม่นแม่นจังลองถามมึงเลยเด้อ
โดย
จะออกสีฟ้าๆเลยอ่ะ
อืม
นั่นแหละคุณภาพเราเน้นคุณภาพเนาะ
อืม
ถ้าว่ามันแพงก็เอาแบบว่าเอาแบบดี แบบดีส่วนหนึ่งเนาะแบบบ่ดีส่วนหนึ่ง
โดย
ว่าง่ายๆว่าตัวบ่ดีนี่ก็บ่ว่าของเพิ่นบ่ดีเนาะเอาเพิ่นว่าการใช้งาน <laughs>
โดย
เดี๋ยวว่าเรื่องคุณภาพของสินค้าเนาะ
เลย แม่นคุณภาพของ
โดย
โดยโดยโดย
สินค้าก็ดีเบิดทุกอย่างหั้นแหละเนาะโดยแล้วแต่คนสินิยมใช้
โดย
ส่วนหลายเราซื้อตลาดหลักแปดพู้นแหล้วบ่
ไปซื้อไสอะ
คิดว่าสิข้ามไปมุกแล้วก็ซื้ออุปกรณ์
โอ
โอ
ล้างบาดล้างแผลให้แม่แล้วก็
้
้
สิซื้อฝั่งนั้นกลับมาเลย
โอเคแม่นอยู่เพราะว่าสายยางที่ว่า
โอเค
เฮาก็ซื้อของไทยหั้นแหละ
โอ
เนาะบ่ซื้
โดย
้โดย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 
อ อืมแม่นๆมื้อใดซะสิไปเอ่ย
เพราะว่า คิดว่าสิไป มื้อนี้วันหยังล่ะมื้อนี้
มื้อนี้วันเสาร์
วันเสาร์
โดย
อาจสิวันพุธ
โอ
อื้
มันมีตลาดบ่หรือว่าจั่งใด
ม
ก็สิไปห้างไปหยังนี่ล่ะ
โอ
อื้
เที่ยวขึ้นห้างบิ๊กซีจังซี้เนาะ
ม
โดย
แต่ว่าสายยางนี่ในร้านในหยังหั้นแหละเนาะ
โดย
อืมอืม
แต่ว่าอันลองไปถามเบิ่งตามร้านค้าบ้านเราแล้วก็คือว่าแหล้วเนาะเพราะว่า เพิ่นก็ เอามาจากทางนั้นเพิ่นก็กิน
อืมนำมาจากฝั่งไทยแม่นอยู่
กำไรแล้วนะก็เลยคิดว่าสิไปขนเอาเอง
อื ม โอ้
อืมโดย
คือเราไปเอาสินค้าแต่เพิ่นมาเพิ่นบ่ได้คิดค่าข้ามด่านข้ามหยังบ่ซั้นแบบใด
บ่เราก็ใช้รถเมล์ใช้รถทัวร์มาโลด
บ่มีเนาะ โอ
อืม้
โดยโดยโดย
เพราะมันก็บ่ได้หลายเนาะ
โอ้โดยโดย
โดย
อืม
อวยพรให้ทางพระอาจารย์เพิ่นอยู่บัดอ่ะ
มาแม่
ให้แม่พรอวยพรให้พระอาจารย์เนาะจะทั้งเจ้าก็สิได้เศร้าบ๊ายบายทั้งเพิ่นซอยก็
มาแม่ขึ้นมาเลย
ดีใจเนาะเพิ่นก็ได้
โดยแม่พรขอ
อัน
ขอบบุญขอบคุณ
โดยโดย
นำคุณพระอาจารย์เด้อที่ ได้ช่วยเหลือให้ได้มีทางทำมาหากินเนาะทาง โยมแม่พรก็ดีใจสุดๆที่ได้ลูกได้ อยู่ดูแลเบิ่งแยงแม่ได้เฮ็ดงานทำไปนำ
โดย
และก็ขอให้ ทางคุณพระอาจารย์เพิ่น มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงเจริญทั้งโลกทั้งทางธรรมเด้อคุณพระอาจารย์เอ้ยขอบคุณขอบคุณหลายๆสา
โดยสาธุเนาะโด
โอ้โดยโดยสาธุเนาะ
ย
อื
อืม <laughs> ดีใจนำเพิ่นพี่น้องเลยเนาะ
ม
แต่ส่วนพิมพ์ก็ ขอขอบอกขอบใจขอบบุญขอบคุณนำพระอาจารย์เนาะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยแล้วก็สิเฮ็ดให้ดีที่สุด แล้วก็ขอให้พระอาจารย์ก็พบแต่ความสุขความเจริญบ่ว่าทั้ง
โดย
ร่างกายและจิตใจเนาะแล้วก็ทั้ง สิ่งที่ตั้งใจคิดไว้ปฏิบัติธรรมเนาะขอให้พระอาจารย์ก็
โดย
พบแต่ความสุขความเจริญยิ่งๆขึ้นไปสาธุ
สา
สาธุเนาะ
ธุเนาะโดยอยู่ดีมีแรงคือกันทั้งเจ้ากับแม่กันเนาะ
อืม
โดย
ขอให้เจริญปลูกอิหยังกะให้ได้เนาะ
โดย
ให้ได้คำได้ขายเด้อแม่เด้อเด้อ
อืม อืม
ไอพิมพ์เนาะ
เลย
กะอีหยังแล้วเพิ่นว่าซื้อได้ขายมาเนาะไปขายอีหยังก็มีแต่คน
สิได้คายมาน
คนมักคนนิยมชมชอบอีหยังหั้นนะของเฮาสิไปขายกันเนาะ
โดย
โดย <laughs> นั่นแหละแม่
อืม
<laughs> อยู่ดีมีแฮงเนาะ
อืม
โดยทางเฮาก็สิได้เมื่อได้อซะเด้อ
โด
เพราะว่า
โดยโดย
ขอบใจนำลูกหลายๆเด้อ
โดย
ทั้งสาม
โดย
<laughs> โดยบ่เป็น
โดยโดย
ได้มาหา
หยัง
โดย
แม่ซอย
หลายๆ
โดยโดย
สู้แม่
ยโดยโดย
ขอให้เดินทางปลอดภัยให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยเด้อลูกเด้อ
โดย สาธุเนาะโดย <laughs> นี่แหละเป็นกำลังใจให้เนาะมีหยังก็โทรหาเอ้ยพิมพ์เลยเนาะ
โดยสาธุ โดยโดย อืม
อืม
ก็มีเฟซมีไลน์เพิ่นแล้วเอาบ่มีไลน์มีแต่เฟซ
อื
<laughs> ไลน์บ่มีเลยนะไว้เล่นเนาะ
ม
บ้านเฮาบ่ได้ใช้ไลน์เนาะ
โดยโดย
ส่วนหลายลิ้นแต่ Facebook แต่บ้านเฮาเนาะ
แม่นแม่น
แม่
ลิ้น Facebook WhatsApp แม่น WhatsApp
ก็ WhatsApp WhatsApp เพิ่นนั่นแหละ
แม่นเบิ่งแอป
ใช้หลายอยู่ทางฝั่งลาว
ใช้แต่เขาเจ้าว่าใช้ได้แต่ภาษา เบอร์ลาวบ่ บ่ฮู้เลยเขาว่าแม่นบ่เจ้า
แม่น
บ่เคยใช้ซุม
ต้องเซฟเบอร์ลาว
บ่
แม่น
เขาแล้วจั่งขึ้น
โอ้ อื
แบบ WhatsApp ต้องสื่อสารกันได้ต้องเซฟเบอร์ไว้จังซี้นะ
ม โอ
อ่า
ถ้าบ่บันทึกเบอร์นี่ก็สื่อสารกันบ่ได้คือเก่าจังซี้
้ โอ้ซั่นบ่
แม่น ต้องบันทึกเบอร์ไปสั่งไว้ซะก่อนจังซี้
<laughs> บ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะพี่เนาะไปใส่เฟซใส่ไลน์มื้อนี้หน่อไม้น่ะรดน้ำไว้นำแม่เด้อสายยางถึงแล้วบัดนี้น่ะ
คือ
โดย
มาบัดหน้าจังได้แกงเนาะ
โอ้
แม่น
<laughs> ก็
เพราะว่ามัน
อืม
แถวนี้แบบมีแต่ยานางบ่มีอัน
แม่นอย่านางหลายหลาย
หน่อไม้อะนะ
โอ้
แต่ตะกี้เอื้อยเพิ่นบ่มีสายยางเลยเนาะคันว่ามื้อหน้าเพิ่นไปซื้อมาแล้วก็รดน้ำก็ได้ฮอดขายเพิ่นได้เอื้อยยามนี้น่ะเนาะ
อื
เออแม่
ม
หรือว่ามันสิบ่ป่งบ่หน่อไม้สังไพหรือว่าแนวใด
เร่งน้ำใส่ขึ้น
โอ้ขึ้นเนาะ
ขึ้นอยู่โดย
อืม
นั่นแหละเนาะ
คือช่วงฤดูฝนนี่ก็ออกหลายหั้นแหละเนาะ
แม่น
โอ้
อยากให้เอื้อยเพิ่นก็มีรายได้นะพี่น้องหน่อไม้หน้าแล้งนี่ขายดีได้บ่ซิ
โดย
โดย
แม่นแหละ
เนาะ
แม่น
แม่นแหละ
นั่นแหละอย่านางแน่อิหยังแน่เจ้าก็ไปขายเองก็ได้เนาะในตลาดอิหยังสินะ
อืม
โอ้
กะแม่ก็นอนได้ชั่วคราวแม่นบ่อยู่ได้เนาะ
เออได้ นอนท่าได้อยู่คันบ่ห้ามมื้อห้ามคืน
โอ้
โดย
คันห้ามมื้อห้ามคืนแล้วมัน
ข้ามมื้อ <laughs> ข้าม
เออ
ยัง
มื้อข้ามคืนบ่ได้แล้วเนาะ
ล้างแผล ล้างแผล
โดย
อืมถือว่าต้องได้ล้างแผล
ล้างแน่เปลี่ยนแน่ทุกอย่างหั้นแหละเจ้าเฮ็ดบ่ได้เนาะ
แม่ ทุกอย่าง
เอาสู้ๆไอ้พิมพ์
โดยโดยโดย
เอาทางเฮากับเมื่อกันเด้อแม่เด้
เอาก็ขอตัวกลับก่อน
อ
โดย
เนาะโดย
โดยสบายด
เจ้าสีบายด
สบายดี
โดย
ี เจ้าพี่น้องเนาะถือว่าการมอบ หรือว่าบ่เสิร์ชได้ร่วมทายนำสาวบุญตาเพิ่นที่ได้มามอบเงินให้เอื้อยพิมพ์เพิ่นนั่นแหละเนาะ ถือว่าได้มอบเงินค่าต่อเติมเฮ็ดสวนก็เป็นค่าหืดค่ายา แม่นั่นแหละเนาะ ถือว่าได้ไปสำเร็จพี่น้องเนาะถ้าหากว่าการสัมภาษณ์การโอ้ลม ผิดพลาดประการใดก็บ่เสิร์ชก็ขอโทษขออภัยทาง FC หลายๆเนาะก็สิประมาณนี้พี่น้องเนาะก็ขอขอบอกขอบใจมายัง FC ผู้ที่ติดตามรับชมบ่เสิร์ชตั้งแต่ต้นจนจบ ขออวยพรชัยให้จงมีสุขภาพเข้มแข็งอยู่ดีมีแฮงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ นั่นบ่าวเสิร์ชขอกล่าวคำว่า สบายดี